สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 27 เดือน 9 พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ด หลังจากไปยามโต่งมา 3 มื้อเนาะ มื้อนี้วันที่ 27 ฝนหยุด มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้พี่น้อง มาก็เห็นเลยหน่อไม้เฮาก็ได้ ฝนตกหลายมื้อ 3-4 มื้อ มาลุ้นกันว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง พู้น ทางในพู้น ก่อเอาเนาะทางใน แดงๆทางในพู้นพี่น้อง มันยังอยากมืดแน่พี่น้อง มืด มืดฝน แต่บ่ตก แต่ว่ามืด มันยังเป็นมืดมาอยู่ ก็เลยบ่อยากเห็นหน่อไม้ปานใด เหลียวหาก็จะบ่อยากเห็นหน่อไม้ มีแต่อันงามๆพี่น้อง พอดีงามเลย ตัวนี้ดิ โอ้ ยังสั่นตัวนี้ กอนี่หลายขนาดพี่น้อง มีแต่อันงามเลย มีแต่แนวงามๆ ໂອ້ໂຫ ກໍຍາກຄືໂຕນີ້. ເອົາໂຕຜູ້ມັນງາມກ່ອນເນາະ.
เนี่ยหน่อหนึ่งพี่น้อง บัดแล้วจั่งสิเอาเสียมสับเอาตัวน่ะ เบิ่งตัวที่มันหักง่ายก่อน มีบ่ข้าง บ่มีเนาะ สับเอาหน่อมันก่อนพี่น้อง เห็นดอกดินพี่น้อง เอาดอกดินพร้อม หมานเลย หมานคูณสองพี่น้อง ได้กินเทื่อหนึ่งแล้วติดใจพี่น้องเอ้ย เขยหล่าก็เลยสิเอาดอกดินนำ เอาไปนึ่งใส่ข้าวแล้วติดใจ มื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดข้าวสังขยา <laughs> ลีลอบาด เขาเจ้าว่าเอาทั้งลำมันเนาะ เอาทั้งลำมันตำมันจึงสีงาม เอาแต่ดอกก็ได้ เอาทั้งลำก็ได้ เฮาเลยสิเอาทั้งลำมันเลย เอ๊ะ หลายเด้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เข้าไปเอาดอกดินก่อนพี่น้อง ขะยะอยู่เนาะ หมานคูณสองเลยพี่น้อง ได้กินเทื่อหนึ่งติดใจ ต้องได้มาเอาอีกพี่น้องเอ้ย แต่เก่าเพื่อสิกล้ากิน พอแฮงบ่ได้กินโลดติดใจเลย เพิ่นว่าเอาทั้งลำ สีจั่งงาม แต่แถวเฮานี่คันนั้นนะกะ เอาแต่ดอกก็ได้เนาะ เพราะว่ามันหลาย หลายอีหลี แต่เฮาสิลองเบิ่ง ตอนนั้นเอาแต่ดอก สีก็งามคือกัน บาดนี้สิเอาทั้งลำเบิ่ง ว่ามันสิส่ำใดเนาะ มันสิงามส่ำใด คันแม่นว่ามันบ่หลายนะ ส่ำนี้ก็พอ แต่ของเฮานะมันหลายแฮง เดี๋ยวไปเอาอีก หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ส้มหน่อไม้ก็พี่น้อง มื้อนี้เห็นแสงแดดเลย เห็นแสงแดดก็จางๆ มัวๆ บ่เต็มที่ปานใด คนหาหลายมื้อนี้ ฝนเซาตกเลยคนก็แห่ลงมาหาหน่อไม้ โอ้ย ไปทางใดก็หมาน หมานคน หมานแต่คนเลย หลายอีหลีหลอ ดอกดินเฮาก็ได้หลายแล้ว พอแล้ว เอาไปมาข้าว เฮ็ดข้าวสังขยา เอาไปจั่งล้างแล้วก็ตำเนาะ มาข้าว เคยกินเทื่อหนึ่งติดใจ แซ่บเสย มันก็สีงามพร้อมแล้วมันก็มีรสชาติหน่อยหนึ่ง แต่เน้นๆก็คือสีมันเนาะ สีมันงาม สมัยแต่กี้เขาเจ้าใส่ข้าวก่ำ สมัยคุมื้อนี้บ่ได้มีข้าวก่ำ ไผก็ยากสิใส่เนาะ เฮาก็ต้องดัดแปลงเอาจากธรรมชาติ ก็คือนี่แหละพี่น้อง ดอกดิน อยู่บ้านเฮาดอกอัญชันก็บ่มีเลย <laughs> บ่มีไผปลูก อาศัยดอกดินที่มันเกิดจากธรรมชาติเลย เต็มอยู่แถวป่า บ่ได้อึด หลายอีหลีหลอ ไปทางใดก็พ้อ แต่ส่วนหลายมันสิอยู่ตามห้วยเด้อ แถวโคกบ่ได้มีเด้อ มันสิอยู่ตามห้วยเนาะ อันนี้เนาะ หลายแฮง หมานคูณสองเลยพี่น้อง ทั้งดอกดิน ทั้งหน่อไม้ หมาน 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 ใช่แล้วมี ยังสอมบ่หมด คิดว่าคนสิบ่มาหา แล้วเพราะว่า คนเต็มห้วย โอ้ย สงสัยเขาเจ้ายามหาเห็ดปวก หน่อไม้ก็เอา เห็ดปวกก็เอา นี่พี่น้อง หน่อไม้สิอยู่พื้นหลาย พอได้แกงอยู่หน่อไม้ก็ได้ แล้วก็ดอกดินพร้อม เอาไปเฮ็ดข้าวสังขยา เอาไปตำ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  แล้วก็ตองเอาน้ำมันมาข้าวเหนียวพี่น้อง แล้วก็ไปนึ่ง นึ่งให้มันสุก แล้วก็มาเฮ็ดข้าวสังขยาเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี